พี่เบส
ฮะ
วันนี้ฮาโลวีนแล้ว
เฮ้ยฮาโลวีน
ทำอะไรกันดี
ไปสวนมาสวนสนุกตอนเที่ยงคืน
วันฮาโลวีนเราจะไปเที่ยวสวนสนุกตอนเที่ยงคืนไปกันเลยครับพี่เบส
เนี่ย
นี่สวนสนุกเก่านี่นะ
อะไรอะครับผม
เขาบอกว่า ฮาโลวีนถูกทอดทิ้งออกก็เขาบอกว่าสวนสนุกเนี้ยไม่มีคนพี่เบสจะเข้าเหรอ
เขา อ๋อสวนสนุกนี้
จะเข้าจริงเหรอ
เข้าเราอยากรู้ว่า
พี่เบสไม่เอานั่นไงพี่เบสไม่เอา
คืออะไร
นี่มันรถไฟเก่าแล้วมันไม่เล่นแล้วรถไฟคันนี้ใช่ไม่เล่น
เหรอไม่เล่นเนาะ โอ้ไม่เล่นเดี๋ยวเราเล่นเอง
เฮ้ยพี่เบสเดินเข้าไปนั่นไงบอกแล้วมันเก่า
มันเก่า
ข้างล่างก็เป็นลาวา
หูเก่าอะไรขนาดนั้นน่ะ
ใช่พี่เบสยังจะเข้าอีกเหรอ
เข้าอยากรู้ว่าคือเป็นไงเฮ้ย
แล้วตอนนี้น่ะลูกโป่งลอยได้พี่เบสลูกโป่งไปแล้ว
อะไรอะ
กระโดดตามไป
เพนนีไวท์
จริงเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะ
เพนนีไวส์
มันคืออะไรครับ
มันคือลูกโป่งที่เอ้ยมันคือตัวตลกที่อยู่ในท่อที่มันจะส่วนใหญ่มันจะเอาลูกโป่งมาล่อเด็ก
นั่น บอกแล้วว่าอย่าเข้ามาออกเถอะ
ไม่ออกไม่ออกจะไปเที่ยวต่อ
จะ มันเป็นสวนสนุกร้างพี่เบสจะไปเล่นอะไรถามหน่อย
ฮะ
จะไปเล่นอะไร
อยากรู้ว่าวันฮาโลวีนมีอะไรในสวนสัตว์เอ้ยสวนสนุกนี้หรือเปล่า
วันฮาโลวีนนะครับสวนสนุกร้างจะมีอะไรพี่เบสเขาอยากรู้มากๆอยากไปเล่นชิงช้าสวรรค์อยากไปเล่นม้าหมุนหรือว่าอยากเล่นรถไฟเหาะครับ
อยากเล่นทุกอย่างเลย
อยากเล่นทุกอย่างเลยเหรอเขาบอกว่าข้างหน้ามีไอน้ำนะ
อะไรอ่ะ มัน เขาอาจจะหลอกหรือเปล่านะแค่แต่งธีมให้มันดูล้างอ่ะเห็นไหมมีคนเข้ามาอยู่น่ะ
อ๋อ เอ้ยมีคนเข้ามาด้วย
เนี่ยเห็นไหมมีคนเข้ามา
เฮ้ยไม่น่าเชื่อนะจะมีคนเล่น
มีคนเข้ามาอยู่
โอ้โหแล้วพี่เบสจะไปได้สักกี่น้ำเนี่ย ตอนนี้นะครับพี่เบสผ่านไปแค่2ด่านเองนะเดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับว่าให้พี่เบสผ่านสัก10ด่าน ไปครับ ไปครับโอ้โหเดินผ่านท่อ ไม่มีเครื่องเล่นเลยอ่ะที่นี่จะมีเครื่องเล่นเหรอ
นี่ก็นี่ไงทุกคนเครื่องเล่น
เครื่องเล่นคือการเดินตามท่อเนี่ยนะ
ใช่เครื่องเล่น
มันไม่ค่อยสนุกอุ้ยเจอแล้ว
มันก็สนุกอยู่
พ่อแบงค์เจอเครื่องเล่นหมัดชก
เฮ้ย มาชก
นั่นน่ะ
มาชกหรือมาดึง
หมัดชกหรือหมัดดึงกันแน่เขายื่นมือมาแล้วก็ทำมือบีบๆอุ้ยพี่เบสจะรอดไหมครับอีกอันเดียวรอดแล้วเก่งมากอุ้ยต่อไปเดินท่อ โอ้โหไม่มีแบบไม่มีรถไฟเหาะเลยอ่ะ
โอ้สนุกดีอ่ะเอ้ยมันก็สนุกดีแต่ไม่แน่เราขึ้นไปล่ะจะได้เล่นรถไฟเหาะ
เอองั้น เป้าหมายของเราวันนี้นะครับเราจะหารถไฟเหาะ เราต้องหาเจอ หาให้เจอ พี่เบสได้ยินเสียงไหม เหมือนมีเสียงแมวร้องเลยอะ
ได้ยิน ได้ยินได้ยินครับ
ในเกมที่สวนสนุกร้างมีเสียงแมวด้วย ไปกันต่อเลยพี่เบส
คืออะไรเขาแต่งธีมเป็นฮาโลวีนแมวดำเหรอ
ฮาโลวีนแมวดำนะสิตกแล้วตก
ฮาโลวีนมาหมดไม่โต
โห พี่เบสนี่เดินคล่องเหมือนกันนะเคยเล่นแบบนี้ไหมถามจริง
ไม่เคย
ไม่เคยมาตอนนี้
เอ้ยเหมือนเคยอยู่
เคยเราตอนเด็กๆนั่นไงตกเลย
เอ้ ย มือลื่นมือลื่น
อดเลยเอาครับพี่เบสตายได้อีก3ครั้งนะทุกคนไม่งั้นพี่เบสต้องออกจากเกมแล้วก็อดเที่ยวอดเล่นอดอะไรทุกอย่างต้องกลับบ้านไปนอนสถานเดียวทำการบ้านอ่านหนังสือโอเคไหมครับ
แม่ <laughs> ปิดเทอมเนี่ยเหรอ
ไม่ปิดเทอมก็ต้องมีหนังสืออ่าน
ว่า
ห้ามเล่นเกมยึด iPad
อ้าว โหดขนาดนั้นเลย
ประมาณ3คืน3วัน
อ๋อ
โอ
ชิวๆ
เคไปครับพี่เบสขึ้นแล้วครับอุ้ยเจอเพื่อนเจอเพื่อน
หรือว่า อะไรอ่ะเจอเพื่อนเขาทำอะไรเขายืนนิ่งรอ
น่ะ อุ้ยพี่เบสแฟนหรือเปล่า
ไม่เพื่อนเพื่อน
สาวสวยหรือเปล่า
ไม่เพื่อน อะไรอะด่านนี้อ๋อเรื่อยโว้ย
อุ้ยใบมีด ใบมีดโว้ยโว้ยโว้ย
ใจเย็นครับด่านนี้ต้องใจเย็น
อ๋อเราจะมั่วๆไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เราจะมั่วๆไม่ได้เราจะแบบเดินไปสุ่มสี่สุ่มห้าได้
อ๋อ เราต้องดูจังหวะ งั้นเราเอาเป็นแบบสุ่ม6สุ่ม7ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้อะ
อ๋อไม่ได้นะ
สุ่มหกสุ่มเจ็ด อะไรอะ
ไอเจอชิงช้าสวรรค์
คืออะไรเอา
พี่เบสหาชิงช้าสวรรค์เจอ
ใช่ชิงช้าสวรรค์อะไรอ่ะ
ขอดูชิงช้าสวรรค์หน่อยครับซูมดูหน่อยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวตลกมาเฮ้ย
อย่าซูมอย่าซูม
เฮ้ยขึ้นเร็วขึ้นตัวตลกมาแล้วเอ้ย no no ขึ้นชิงช้าสวรรค์แล้วครับซูมหน่อยครับซูมหน่อยนั่นไงอยู่ตรงนั้นอ่ะ
<laughs> แล้วมาตามมาไม่ได้หรอก
เดี๋ยว พี่เบสอันนี้เรื่องจริงเหรอถ้าเราหนีไม่ทันเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะอยากให้ขนมเราก็ได้ตัวตลก
โอ้ตอนนี้เราขึ้นชิงช้าสวรรค์แล้วสวยมาก
ก็มันธีมฮาโลวีนอ่ะเขาจะจัด
เขาคงไม่ทำร้ายเราจริงใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน
ว้ายพี่เบส
ว้าย
เกือบไปเกือบตกทุกคนเมื่อกี้พี่เบสตกเกือบไปเจอกับเจ้าตัวตลกตัวร้ายแล้วไหนลองตกใหม่สิตกใหม่สิ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา
<laughs> ถ้าโดนตัวร้ายพ่อแบงค์คิดว่าพี่เบสตุยแน่เหลือแค่2ชีวิตแน่
สามตอนนี้เหลือสามอยู่นะฮะ
ใช่ใช่ไม่งั้นโดนยึด iPad นะ3วัน3คืน
โอ้ checkpoint อ๋อเราไม่ต้องกระโดด
เห็นไหมทุกคนที่นี่เป็นสวนสนุกจริงๆมีทั้ง ชิงช้าสวรรค์แล้วก็มีทั้งรถไฟเหาะตอนนี้นะครับพี่เบสกำลังเล่นลูกโป่งอยู่
นี่
สีน้ำเงิน
สวนสนุกหรือว่าภูเขาการนี่เรามาเล่นสวนสนุกหรือว่ามาปีนเขาเอเวอเรสต์
สวนสนุกตอนนี้พี่เบสกำลังจะเล่นจัม เขาเรียกว่าอะไรจัมบางอย่างเนี่ยที่มันขึ้นลงแรงๆอ่ะคล้ายๆคล้ายๆลิฟต์ตกอะครับ
อ่ะ ฮะเอ้
อุ้ยอุ้ย
ยโว้ยโว้ยโว้ย
อุ้ยอุ้ยลงแล้วอู้
บากะโอ้ย
ลิฟต์ตกอุ้ย ตกลงชั้นใต้ดิน
โอ้ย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 
มันเครื่องมันพังหรือเปล่าขึ้นอีกแล้ว
โอ้ย
ขึ้นแรงมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โยโยอ้าว ตกมาข้างล่างต้องหาทางออกอีกแล้วสิ
อะไรเนี่ยโอ้ยทำไมโอ้
เราอยากเล่นรถไฟเหาะอุ้ยตะปู ตะปูฟันฉับ
ตะปูเรือใบ <laughs> ไม่ใช่
โอ้
มันตะปูเรือใบมันเอาไว้อันนี้ล้อ
ตะปูฟันฉับ
หยุดล้อเว้ยเกือบนั่นแน
อุ้ยเจอใบมีดอีก
่
โอ้โห เหลืออีก3ชีวิตนะพี่เบส โอ้โหเจอลูกตุ้ม
ลูกตุ้ม
ลูกตุ้มลูกตุ้มหนาม
ลูกตุ้ม
โอ้โหโอ้โยโย่พี่เวสไม่กล้าไปเลยอ่ะอุ้ยเกือบครับ
ไม่
โอ้ยอุ้ยไม่โดนเหรออุ้ยมุมมองเมื่อกี้เหมือนโดนเลยอ่ะ
มา ใช่หมอตะกี้ทำไมอะ hitbox มันเล็กเกินอะ
เออตอนนี้เรามาถึงด่านเพลิง
hitbox อันนี้คืออะไรอะอะไรอะ
โหจะมีแต่โครงกระดูก
มีแต่โครงกระดูกมีโครงกระดูก
ยากแล้วอ่ะเริ่มยากแล้ว ยอมแพ้ได้นะพี่เบสพี่เบสยอมแพ้ได้ เอางี้ดีกว่าถ้าพี่เบสตายไปก็ไม่ต้องยึดหรอกนะ สงสารพี่เบส
มาขนาดนี้
ใช่มาไกลขนาดนี้ละ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
อะไรอ่ะโอ้โห โหมีพ่นไฟเลยโอ้โห
โอ้โห โอ้พี่เบสเขาเดินชิวเลยอ่ะ
โหอะไรเนี่ย
อ๋อตรงนี้ต้องเบรกนิดนึงถ้าไม่เบรกนะ ตัวแดงแน่
<laughs> ดูแดงดูแดง
โอ้ยากแล้วยากแล้ว
ตรงนี้
ยากแล้วเอ้
สมาธิสมาธิสมาธิครับ
ยเอ้ยตัวเอี้ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่อะไร
เหลืออีก2ชีวิต
อ๋อเราชีวิตทำไมต้องมีชีวิตด้วยอ่ะ
2ชีวิตเท่านั้น ก็มันต้องมีสิมันต้องท้าทายสิเราต้อง challenge ตัวเองเราจะเล่นแบบเด็กได้เหรอเราอยู่ม.1 แล้วนะ เราต้อง challenge ตัวเองหน่อย
ว้าย
เหลืออีก1ชีวิตทุกคน
ทำไมไอ้
หมดแล้วหมดชีวิตแล้ว
แต่ เอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด
ปิดคลิปได้เลยเตรียมปิดคลิปได้เลย แล้วเอาแล้วชีวิตสุดท้าย
ทำไมต้องมาผ่านด่านนี้
อุ้ยผ่านได้เว้ยชีวิตสุดท้ายผ่านได้อุ้ย เมื่อกี้เพลิงแดงตอนนี้เพลิงเหลืองเพลิงเหลือง speed อุ้ย speed speed ครับทุกคนไม่มีเวลาให้คิดไม่มีเวลาให้พูด เอาละครับ speed
Speed ไอ
speed
speed ไอชอบ
โอ้ยถึง
speed
speed แบบ The Flash speed ไปแล้วอีกอันเดียวไม่ได้
ยังตะกี้มาถึงนี่แล้วเหลือ
ไม่หมดอันนี้คือหมดแล้วนะหมดศูนย์แล้วอันนี้อันสุดท้ายแล้วของจริง
ยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมด
ศูนย์แล้วศูนย์ ศูนย์นะครับทุกคนพี่เบสศูนย์แล้วถ้าจบตอนนี้พ่อแบงค์ขอปิดคลิปก่อนนะครับ
โอ้ย
เราไม่ต้องเสียใจนะครับ
ไม่
เพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกับพี่เบสใหม่พี่เบสเขายอมแพ้
ยังไม่ยอม จะเล่นจนกว่าชนะ
เฮ้ยถึง เฮ้ยชีวิตสุดท้ายพี่เบสยังรักษาไว้ได้ สีแดงสีเหลืองต่อไปเป็นอุโมงค์สีฟ้า เข้าแล้วครับอุ้ย
อะไรอ่ะอ๋อ
ได้ สารพลังงานสีฟ้าอุ้ยสารนี้กระโดดสูงเหรอ เมื่อกี้สารวิ่งเร็วตอนนี้เจอสารกระโดดสูง โอ้โหสูงมากกระโดดแล้วเขาตีลังกาด้วยครับ
ดูแล้วตีลังกาเนี่ยดับเสียดายดับมันเอ้า เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋ออันนี้เรายกโทษให้เพราะเมื่อกี้มันค้างนิดนึง
ค้างค้าง
เมื่อกี้เครื่องกระตุกก็เลยตายไม่เป็นไรเราให้อีกชีวิตหนึ่งเป็นตัวแถมนะครับเป็นชีวิตแถม
ค้าง เอ้โบนัสโบนัส
โอเคเป็นโบนัส ครับตอนนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มีการค้างแล้วนะครับ โอ้ยพี่เบสเรามองเห็นเมืองที่เราผ่านมาด้วย อุ้ยค้างอีกแล้วอ่ะ
ค้างอีกแล้ว
อุ้ยจะตายไหมไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันค้างนะครับ อุ้ยเกมนี้เริ่มแบบแสดงว่าเกมมันใหญ่นะเนี่ย ถ้า iPad รุ่นเก่าอาจจะเล่นไม่ได้นะ อุ้ยอุโมงค์สีเหลืองอีกแล้ว อุ้ยเจอบอสหรือเปล่าเฮ้ยวิ่งเร็ว
เดี๋ยวคอย โอ้โห เฮ
โอ้
ย้
ยตายมาจบเกมครับจบเกม
ยัง ไม่จบไม่จบ
สู้เหรอ
สู้ เอาจนกว่าจะจบ
จริงเหรอ
จริง
แต่เราหมดชีวิตแล้วนะอุ้ย
มันให้อ๋อ
ตกลาวาอุ้ยจบแล้ว
ให้ไปไหนต่ออ่ะ
ทุกคนจบเกมแล้ว
ยัง
ไม่ อ๋อยังเหรอเจอบอสเหรอ
ใช่ ถ้าสมมติจบแล้วมันจะมี achievement
เจอบอสจริงด้วย
คืออะไรบ้านอะไร บ้านอุ้ย
อ๋อบ้านตัวเล็กยิ่งเดินยิ่งเล็ก
มันคือบ้านอะไรโคตร
บ้านตัวเล็กครับ บ้านหลังนี้ยิ่งเดินยิ่งเล็กครับ
อ๋อยิ่งเดินยิ่งใหญ่หรือเปล่า
เหรอ หรือว่ายิ่งเดินยิ่งเล็ก
ยิ่งเดินยิ่งใหญ่
จริงปะ
ยิ่งกระโดดยิ่งใหญ่
โอเค ไปดูกันดีกว่า
โอ
ตายากแล้วครับยากแล้วครับโอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้
้ อย่าเพิ่ง
ยังเหรอ สู้เหรอ
สู้จนกว่าจะจบ
ถ้าตายอีก เอางี้เอานี้พ่อแบงค์พูดจริงเลยนะครับอันนี้แบบจริงเลยพ่อแบงค์จะไม่มีการผิดคำพูดเลยให้พี่เบสตายอีก3ครั้ง ให้พี่เบสตายอีก3ครั้งนะทุกคน
ด่านนี้มันยากอ่ะ
เหลือ2ครั้งไม่รู้อ่ะยากแค่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ เหลือ2ครั้งพี่เบสต้องหามุมมองให้ดี ต้องใจเย็นๆ เอาครับเอาครับ ยากของจริงครับ
อ๋อรู้แล้วมีทิก
โอ้โห ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอันสุดท้ายพี่เบส เย
อ๋อยิ่งเดินยิ่งตัวใหญ่
้ ยิ่งเดินยิ่งตัวใหญ่อุ้ยกับดักหนู กับดักหนูครับ แล้วเดินบนแบบตาลายเลยอ่ะเดินบนนี้ตาลายของจริง
ไม่ตายไม่ตายโอ้ย
นั่นไงเหลืออีก1 ชีวิตแล้วครับ
เดินก็สะดุดล้มมัวแต่มอง
ชีวิตสุดท้ายของเราจะจบไปแล้ว ด้วยด่านกับดักหนูนั่นแหละ ครับ1ชีวิตเท่านั้น ตกนะตกนะอุ้ยไม่ตกเหรอ
ไม่ตกไม่ตก
อ๋อมันมี อ๋อไม่ตกครับอุ้ยประตูปริศนา
วู้ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะทุกคน คืออะไร
อุ้ยทางเดินแบบตกเดินแล้วหายไป
เอ้า
อุ้ยค้างค้างไม่เป็นไรอ่ะค้างให
ค้าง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 ้
เกมเริ่มค้างแล้วครับ อ๋อ โอ้โหโอ้โหโอ้โหหมดชีวิตครับ
ยัง
หมด
ไม่หมดไม่หมด
สู่แล้วนะ
ไม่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 
หมดครับหมดครับ ใครเป็นคนดับไฟ
ไม่ไม่ไม่
อันนี้เล่นปลอมๆแล้วนะหมดแล้วหมดความท้าทายแล้วถือว่าเบสวันนี้นะครับพี่เบสไม่ผ่านนะครับ
ผ่านผ่าน
แต่ว่าเราจะให้พี่เบสเล่นปลอมๆไปก่อน
เล่นเล่นจริงเล่นจริงเลยอันนี้เล่นแบบให้ชนะเลย
พี่เบสพูดเองว่าจะเอาอีกกี่ตายอีกกี่ตาย
อีกกี่ตาย
ตายได้อีกกี่ครั้ง
limit เท่าไหร่อ่ะ
limit 5 ครั้ง
เอาห้าไปเลย
โอ้โหเอา limit เลยเหรอ
ใช่ แค่ limit ก็น้อยแล้วนะ
ตาย
เดซี่
4ครับเหลือ4ครับอันนี้พี่เบสพูดเองแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอันนี้ยากครับอันนี้ยากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เข้าประตูปริศนาประตูต่อไปครับ
ตะปู ประตูเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้เล่นรถไฟแล้วพี่เบส
รถไฟเฮ้ยมันเอ้ย
เฮ้ยขอดูหน่อย
เฮ้ย
รถไฟขึ้นแล้ว
เหลืออีกสิโอ
ทุกค้นเรามาจนถึงด่านเล่นรถไฟแล้ว
ย โอ้ย
อุ้ยสูงจัง อุ้ยอยากเล่นของจริงเลยอะ
เฮ้ยนี่ไงเราได้เล่นแล้วอะ
อุ้ยมีทั้งชิงช้าสวรรค์มีรถไฟเหาะ
เฮ้ย
ลงแล้วลงแล้ว
โอ้ย เฮ้ย
ขึ้นอีกแล้ว
ขึ้นโอ้ย
โอ้ เลี้ยวโค้งอุ้ยขึ้นเนิน เอาละครับเรากำลังจะขึ้นอันสุดท้าย สูงที่สุด
สู้
เอ้ย พี่เพชร ล้างขาด
อะไรอ่ะ
ล้างขาดนั่นไง
เฮ้ยเฮ้ยเอาบินไปไหนอ่ะ
อ้าวจบเกมครับ
เอ้าชนะแล้ว
เฮ้ยพี่เบสทำได้
เฮ้ย
ทุกคนพี่เบสมาจนจบเกม
ชนะแล้วเหรอ
ใช่ชนะง่ายมาก
แค่นั้น
ไม่มีบอสเลยแล้วประตูสีชมพูไปไหน ไปเกมอื่นใช่ไหม
เริ่มใหม่หรือเปล่าอาจจะเป็นเริ่มใหม่
อุ้ยจบแล้วเย้โอเคครับทุกคนพี่เบสตะลุยด่านวันฮาโลวีนจนสำเร็จครับ อุ้ยสุดยอดถึงแม้ว่าจะใช้ชีวิตเปลืองไปซะหน่อย <laughs> งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย